มาแต่ตึกสะดุ้ง มาแต่เอาปลาอยู่ใช่อัน
สบายดีพี่น้อง
เออเอาเขาไปส่งอยู่พุ่น
เมื่อนี้ออกมาหน้าอะไรพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเพิ่น จูบน้องว่าซะ
ปลานวลจันทร์
มากินจำปลาเนี่ยเนาะแล้วก็เมื่อนี้ก็ว่าจูบน้อง เมื่อนี้ สาว แพงก็สิลงไปน้องพุ่นแหละเนาะพี่น้องโอ้
เออ
ปลา
นวลจันทร์
พี่น้อง
ได้หลายโตเติบไปได้
เอายังไปใส่นี่แหละ
กระทัง
ไก่มันเต็มถังติยังเอามานี่
บ่มันบ่มีแนวใส่แบ่งเอามาดิ
โอ้โหพี่น้อง
เออมาเอาเนี่ยใส่ไปสิ
เพิ่นอยากเข่าเพิ่นห้องน่ะ
สาว แพงสิได้กินปลาเลี้ยงนี่เนาะ
เออ
กิน
สบายดีพี่น้อง
กินแต่ปลาจานขีดลายสิกินปลาเลี้ยงมื้อนี่ฮ่าเฮ้อ มื้อนี้ก็กินแล้วปลาจานขีดนะเนาะอยู่คลิปปลาเมากินจำปลา
แม่น
เบิ้งสิแต่งไปให้เขากินเขาเจ้าหิวข้าวแห้ง
อืม
แม่แตงจ้ะ
มา
พอดีแล้วไปเบิ่งกินอยู่ธรรมชาติอยู่น้อง
พี่น้อง
เออ
สาว แพงก็สิลงไปน้องพอแหละพี่น้องบัดนี้พบเพาะกันอยู่น้องเด้ออ่ะกำลังแต่งเอา
คุณนันตึกสะดุ้งก็ได้อยากเต็มของแล้วป้าอุ่นค่ะ
ไผ่ตึกสะดุ้ง
ป้าอุ่นว่าได้จังบอกเอาข้าวมาสู่กันกินว่าไปจีจักว่าอยู่ในนี่ว่ะ
อ๋อ อาอุ่นนะไปหลักตึกสะดุ้งจะบกขึ้นมากินนะ
เอาลงให้เพิ่นปั้นก่อนเลยคอยฉีดก็นี่ลงน้ำหลังอีก
เห็ดยังลงบันนำลังนี่
นี่เด้
เห็ดแบบใด
จับอีก
ว้าย
แล้วก็พอกินละอ่ะเอ้ย
เรือเลยอาอยู่หันนะ
เอาละไว้กินแรง
ให้แหละ บอกกินแรงไหน
เพื่อที่แต่งกันเขาลงไปสู่เอายอเมากินนะพี่น้อง
สามคน
อาอุ่น
เออ
แล้วก็พอน้องคาพิวบ่
เออสามคนชุบเพิ่น
บกเลยอาน้องนะ
น้ำน้องนั่น กำลังสิบก
หอยได้เห็นอยู่บ่
ห้อยกะ เห็นอยู่แล้วเบิ่งอยู่
โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมเนาะพี่น้อง
หาเก็บเอา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เบิ่งชิมมันก่อน
มาหอดเด้อพี่น้อง ผู้เอายอเมากำลังหวานจ้า อาอุ่นเนาะ อาอุ่นก็เป็นเอื้อยเอายอเมาน่ะแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นมาตึกสะดุ้งเมื่อนี้เพิ่นถิ่มห่านมา ให้เจตู้เย็นอยู่เมื่อนี้ ในใช้ปลาตึกเจ้านะอา
ทั้งเหรอ
อยู่น้ำกันนี่
เออ
เปิดด้วยค่ะลูก
สะดุ้งอะไรก่อแห่
โอ้เปิด โอ้ปลายังอานี่นะ
ปลาขาวมัน
ปลาขาวมันพี่น้อง
บ่ได้
อืมปลาขาวมัน ในใช้ตัวเจ้าตึกสะดุ้งนะ ปลาอันนี้
เออ
นึกว่าเอา
เอากันแล้ว
อ๋อน้องตัวนี้บ่ได้มาหาสิบกว่าปีเลย ตั้งแต่น้อยผมมางมหอย อ๋อมันสั้นเลยเนาะ
เอาโจกใหม่เลยนี่
ตะกี้เฮายังน้อยนะปิ้งนะสำเส้นข้าวปุ้นน่ะน่ะน่ะในไส้เงาโพนะโห นั่นน่ะตัวเทิงเงาโพนะปิ้งสำเส้นข้าวปุ้น มันยังเป็นน้องอยู่อยู่เทิงนะ
น้องน้ำแลน มันอยากมดเลยดิ
เช้ายังน้อยนะน้องตัวนั้นน่ะปิ้งนะเส้นสำเส้นข้าวปุ้นเยอะเยอะเยอะอุ้ย
ก็เลยมีปิ้งพอโต
ว่ามาแล้วคนลุกพี่น้อง
โอ้มาหากินข้าวก่อน
หอยขมหอยจูเพิ่นพี่น้องอันนี้กะ ตาดำตาแดงปนกันเนาะ ดูด เพิ่นหิวข้าวเพิ่นหาเอาลงมาพี่ว่าซะ
มีพ่ออีก
อืมโถ่
ไปดีพี่น้องมาเด้อกินจับป่าเด้อ
<laughs>
โดดหนองได้มื้อนี้นะ
กินปลาเลี้ยงก่อนบ่
อ่ากินปลาก่อน
เออบ่แม่นกินปลาตลาดก่อนยามเลี้ยงจะกินปลาน้อง
กินปลาตลาดแล้วยามมื้อแลงกินปลาหนอง
เถียงใกล้ๆก็บ่ยอมขึ้นไปกินพี่น้องเอ้ย
กินได้ช่างเนี่ย
พากันกินแล้วว่าแล้ว
แล้วมื้อละ
แล้วว่าแล้ว
อะไร มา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 
ของตอนอาวอันผิวมือเป่ามือเอาหนักกำลังอากำลังกินแล้ว
บ่
ใครที่ได้ยินเว้ย
ฮะ ไผเป่ามือน่ะคือดังแท้
เอามาปิ้ง
เอาเหรอ
ปลาเนาะ
เป่าดูเป่าดูหาเอา
ฮะ
เป่าดูเดียวนี่น่ะ วนเพิ่นเป่าเอาเมียเพิ่นมาเอาปลาใหญ่แบบนี้แล้วพี่น้องทั้งเมียก็ฮู้ว่าจ้ะ
อ่าว่าจะกุ้มปลาใหญ่ยังบ่เจอจักเทื่อ
<laughs>
เจอแต่ปลาตัวละขีดสองขีดนี่
โอ้ยหอยคุณละว่าคุณละกว่า
คุณหิวข้าวแห้งมาแต่เช้าคุณ มาเลี้ยงควายเลย
เอามามามา
กินข้าวแล้วกินข้าวสวยเลยจะมา สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวป่าเด้อ
เอาเอาจอกนี่กินน้ำ
ตึกสะดุ้งบัด หาวน้ำสะดุ้งเนาะถึกปลาเลยปลา
อืม
ปลาข้าวมันเพิ่นก็เลย แม่จ้าก็บ่ได้เว้าในนั้นติ
ว่าว่าดูน้อง
อ่า
ปลาเมาอันลุงไปแม่นไปหาถ่ายคลิปไปหาอัน เบิ่งปลาเบิ่งหอยปลาเมาหัวสิไป อัปเดตวันแม่น้องลิงก่อน
อืม
จากสิโง่มาพุ่นน่ะ
โน้ยลูกจะ
ตอนใหญ่คุ้ยนั่นเมาเอิ้นเด้
เสา
ขึ้นกินเอาขึ้นกิน
ฮะ
มันสิบกอยู่บ่น้ำนี่เบิ่งน้องคือสิเลิก
บ่บกแล้วบ่ได้ให้บกเด้
บ่บกแล้วผม ปล่อยใหม่
ย่ามยังเพียงคอโพด
ผู้ อู้
ยันปลาใหญ่กินปลาน้อยอยู่ซั่น
ปลาใหญ่อยู่ใส่สิกินปลาน้อย
ปลาหม้อนี่เหรอ
และตึกคืน
เลิกขึ้น
สิเอาปลาใหม่มาปล่อย
ปลาใหม่ปล่อยแล้ว
เออ
ปลาใหม่ปล่อยชีทงเพิ่นน่ะปีนี้
ทำมันกินมันกินได้สาม สามสิบสองถุงแล้วล่ะ แต่ว่าเบิ่งในมันกิน
มันเบิดไปเบิดไปเลยเนาะ
น้องก็ได้จะกัปตันเอามาปล่อยนะ
นี่
จักจักเป็นหรือบ่หรือจักใหญ่หรือบ่ แต่ว่าสับปมือปตีนนี่บ่ทัก
ซ้ำซับที่นี่โอ้ยปลาเนี่ยนะปลาจีน
ใหญ่มันก็
มันคือน่านใหญ่แล้วเนาะเอา
โอ้บ่เกลือมันแห้งบ่ใหญ่เลย
มันเบิด
เอายังเอาเกลือมันเลยอยู่
ปีนี้กัปตันปล่อยแล้วได้อยู่ผู้
ฮะ
อยู่น้องแม่น้องลิงหมอปล่อยสิบถุง
ว้า
อืม
บ่คันมีผู้เฒ่าผู้เฒ่ามันก็อยู่เนาะ เอามันบ่ได้เผามัน
บ่มีผู้เผา
ปล่อยธรรมชาติกินทำได้กินว่ะ
อ่าพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ
เอาสบายดีพี่น้อง
กินข้าว
กินข้าวเที่ยงเลยเนี่ย
ตอนนี้จักโมงบ่ายบ่ายสามกว่าเลย
ช่วงบ่ายสามพู้น
สิบ่ายสี่เลยเด้
อ้าวผู้เจ้าของจักบัดไปปักซอง <laughs> ฝนบัดสิมาไล่ก้นหน่วยจังไดเด้วะ
<laughs>
จักรับ
บ่ได้กิน
พอค่ะพี่ฮะก็มาเตะซื้อของพี่น้อง
มันมาจักรับ
มื้อเช้านี่ฝนตกประเทศเพิ่นตากไว้เฮ้อว่ารถสิไปคาต้มอยู่ไสเด้คือในใจฝนตกได้จังไปวะ
บ่ได้กินปลาใหญ่แท้แล้วอ่ะฝนมาไล่ด่างแล้ววะ
บัดมือมันแดดวังว่านนี่ว่านซื่นเป็นอาทิตย์บัดบ่ไปบัดมือฝนตกบัดไป
แบบในยาก
ซื้อในหยา
เอ
ว่ามันสิพ่อปลูกละว่านผัดบ่พ่อซะ
อ ไปซื้อในหยา
กินอะไรก็บ่พอจะเทื่อท่านหรอก
<laughs>
สามเทื่อน่ะ
เอามาเป็นโลหรือบ่
สี่โลฮะ
สี่โลเลย ใส่เดินตัวนี้ ปีแล้วเนี่ยปลูกจักโลสิ
เจ็ดโล
อืมป้าปีแล้วเจ็ดโลปีนี้สี่โลมันได้สิพ่อคือบ่ซื้อเจ็ดโลคือเก่า
แปดนะบัดนี้
ปลูกอะไร
ปิ้งป่านี่มันแซ่บ ป่าหนอง
ข้าวมันเนี่ยบ่
ปิ้ง
โอเคเนาะพี่น้องเบิ่งกิดข้าวน้อยหนึ่งก่อนถาไปเบิ่งบัด
อืม
งุมหอยเนาะงุมหอยเอาปลา ถาเบิ่งต่อเนาะพี่น้อง
เออเบิ่งครับ
กิดข้าวได้หยุดไว้ทำนี้ก่อนกินบ่อิ่มกะยาเนาะหยุดก่อนกล่องนี่ <laughs> ถาไปเบิ่งตึกปลาวันนี้ น้อ
ไข่ได้
งอะไรใจดีข่อยคือมาเฮ็ดไว้แท้นี่มาเลย
ไว้ ไว้แล้ว
ปลานวลจันทร์เฮ็ดมาเรียบร้อย สิไปคั่นหมดแดงบัดนี้
ปลาเนื้อจันทร์เดียวน้องบางใหญ่
ไปไปพี่น้องไปเบิ่งคั่นหมดแดงก่อน
คือใช้แหลบหมดแดงกับ
มาหาเน็ตน้ำเร็วๆลูก
ยามเจ้าแท้กันยากคือกัน
มาหาซอยกันดู
ยากอีกได้นี่เออ
ป้าอยู่เทิงเทียงบ่มีติอา
บ่บ่มีแห้งเซ็ก
แม่บอกในสวัสดิ์ตอนนั้นมีลาย
นี่ใส่ลูกมองได้มีหลายนะ
ทางก็ได้ชูชูหาหก
ตอนนั้นจะมามาอ่าน
ใส่
หกแท้ๆบ่ลงแล้ว
ลงไปเอาบ่ได้บ่
อันน่ะหกแท้ มาเบิ่งข้าถึงก่อนเฮ้ย แล้วบอกเอามากระจัง
แดงหน่อยพันหก
ต้องคั่น ใส่สมได้พี่น้อง อันจำปลาก้อยปลา บ่มีมักนาวกับหมดแดงเนาะ
ตั้งมาบ่เอาหมักนาวมา หมักนาวผัดเอาเมื่อ เดียวน่ะเฮ้ย
ป้า อาคอยคอยคอย
ลงมา
คอยคอย
เห็นเฮ็ดดอกหนึ่ง
จังหน่อยย่างได้ลมฮะ <laughs> นี่ใส่หางหมูแดงนะ
โลกนี้ได้เฮ้ย
นั่นนั่นทางหมูแดง
อะไร
เออพ่ออยู่ดอกเฮ้ย
พ่อบ่
พ่อเฮ้ยท้องหางเฮ้ย
คอยคอยคอยน้ำบ่ฮะอา
เออ
โอ้ยอาคือตาดีแท้นะ
นานเป้งพร้อมนี่อุ้ย
อืม พ่อบ่พ่อบ่
นั่นแหละเฮ้ยห้างจีบนี่
ไม่ใช่หางหมูแดงนะ
นั่นนั่น
โอ้ยขมิ้นหา หาอยู่หากินนี่บ่ได้สาวแพงตาห่อบ่เห็น
ฉันน่ะเฮ็ดแบบดอกหนึ่งนะ
เอาเอาบาทนี่
ยืนมายืนมาจังขึ้นมาขั้น
น้ำจับเอาน้ำ
พ่อบ่พ่อกับพ่อเอาเดี๋ยวเด้อ
เฮ็ดดอกหนึ่งค่ะ
บอก
เอาอีกก่อนว่าอย่ามันบ่สุ
เอาเอา
ขึ้นมาขึ้นมา ป้าพี่น้อง คักเลย
เป่งมันพร้อมนะคะ
อู้มีเป้ง
เออ
ขั้นขั้นขั้นยามนี้ ยามนี้มีอันนั้นเนาะมีหมดดำในยามนี้
ไปเฮ้ย ตัวที่ปลาน้อง น้ำปลาบ้าน อ้าวจำนี่ก็ได้เรื่องแหละ
อุ้ยจัดหนักจัดเต็มสุมเจ้า
เฮ้ย
มาเอา หมดแดงก็
อ่ะ
เอา
จนเบิดเลย
เอาหมักเน่าใส่เลย
อยู่นี่ละว่าสิลงไปอัน
ก็
เบิ่งตึกปลากับ
แต่เก่าหมดแดงหน้าเฮามันบดบ่ยา
กินแล้วจังตึก กินแล้วจัง
เอาถิ่มลงมากราบมันหน่อยนะลง
หมดแดงก็บดเนี่ยว่าโพดแท้
ฮะมันคิวได้ ใส่กะมันเนี่ยมันคิว
แม่นบ่
เออเทลงรถสมนะ
เออคิว
อืม บแดงยามนี่มันบ่อยากสมเลย
เวียสมไปได้
แม่นบ่
อืม
ยามได้สมันสมนะ
เวียสม
ยามแรก
เออ
กินบังดูแม่ยายอุ่น
หมดแดงก็มียามอีกเนาะอ่ะ
กินมันรูปป่านี่
ยามเนี่ยมันลูกอ่อนมันเด้
มันกะสิผักอยู่บอกลืมได้
อ่ะ
แจวคอยนะกะจักได้ได่
อาพี่น้อง
เสริมขอยกะลืมใส่นะนี่พี่พี่ หอม
ฮู้เป็นอะไร
ข้าไม่ท้องก่อน
<laughs>
กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวแต่เมื่อยเลย <laughs> ตึกแหจนเมื่อยยัง
สบายดีพี่น้อง
ตึกแหจนมือ
โอ้เห็ดปลาซองหยกพี่น้องเอ้ยมื้อนี่อาหาร
มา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 เข้ามา
<laughs>
เกิดเห็ดปลาซองเถื่อ
เข้ามา
เห็ดปลาซองเถื่อ
ทานมันรู้มันเป็นอะไร
เห็ดก็ได้ไวแท้เนาะพี่น้องกินทั้งนี้บ่ทันแล้วซ้ำลง
คือว่า
ขอ
มาเลย
ขาดได้
คอยน่าจะว่าเอาพอดีเบิดข่อยเอามาต่อข่อยว่ะเอ้ยแหนนว่าจะเฮ็ดนะอามันบ่แล้วง่าย อย่าเฮ็ดกินสับนักกับพ่อบ่ได้ว่ะบ่อิ่มว่ะ
<laughs>
หมอบ่อยเนาะ
ป้าตอนนั้นคือว่าครึมผ้าครึมฝนมาบัดชื่อจางไปเลย
ถอยหน้าถอยหลังนะ
ป้าบ่คักแต่บรรยากาศมันได้อันนั้นนะพอข้าพิ้วน่ะตากแดดเลย
กระตาก
พอดีกำลัง
ให้มันฮ้อนแล้วก็ลงน้ำบาดตึกแห แซ่บกว่าเก่าบ่หรือว่าได้ได
ครับ
ว่าอ่านว่าจะบ่ได้กินปลาได้มื้อนี้
พูน
ของมืดพ้นมาพี่หลุดลีเนาะ
นี่เขากิน
เจ้าของมันขาดยา
ผักเกาะค่ะผักให้เขา
<coughs> วันยา
โอ้แม่ใหญ่ก็ได้
สินค้า
อยู่ทาง
อาจจะดุเลย
ปลาสะดุ้ง
ปลาแห้งบ่ได้ไปไหน
ได้ยังจ้ะ
ปลาแห่ได้จักโตเอา
ตัวใหญ่น่ะได้เลย
เออมีแต่ปลาคามันทำเนี้ย
เอาพี่น้องสิโจ้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง
ถือถือบ่
ลูกชอบความแล้วจะดุกับปาก
รอชมคลิปหน้าเด้อ คลิปตึกแห่งมปลาเนาะตึกสะดุ้ง
ขาไปกลางแล้วโอ้โอ้ถือปลาสะดุ้งบ่สะเท้าโอ้เดี๋ยวปลาตึงแหบ่แม่น
ว่าสิมานปันใดเนาะ
สะดุ้ง อันนี้ก็สะดุ้งบ่ดีนี่
รอส้มแบบเพลินเพลิน
เออถึงแม่นได้ทั้งเลี้ยงควายทั้งทั้งใจดุ้งพร้อม
พินพินไปนำกันเนาะพี่น้อง หาอยู่หากิน
เลี้ยงควายพร้อม